ถ่ายคนนำตัว
อยู่นี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาหยอดในพริกเด้อครับเด้อ นี่คือขั้นตอนแรก ติดตามชมตอนต่อไปพร้อมเด้อ
สิเกิดบ่เกิด
ฝากติดตามกันนำเลยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กันแน่
กดซับสไครบ์
กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันแล้ว เบิ่งครับ มื้อนี้มาเบิ่งวิธีหยอดในพริกครับ
สิหว่านเอาก็ได้นะ
หว่านบ่ได้ครับ เพิ่นสิด่า อันนี้คือการหยอดในครับ นี่ สิบ่ให้หนาเกินไป บ่ให้ถี่เกินไปครับ ต้องเอาพอดีครับ
กะทิก็ได้
กะทิเพิ่นก็ได้ครับ นี่ครับ เบิ่งวิธีครับ หยอดในครับ นี่ครับ เบิ่งใกล้ๆครับ วิธีการ
แดงจึ่งขึ่ง
แดงจึ่งขึ่งนะครับ เทิงหยอดไปเทิงอ่านกินไปนะครับ พี่น้อง ผู้ลางคนว่า เอาเบิ่งครับ เบิ่ง วิธีการหยอดในพริกเด้อครับเด้อ บ้านเฮาเฮ็ดคือกันบ่น้อเนาะ บ้านเฮาอาจสิบ่ทันมีผู้เฮ็ดจั่งซี้เนาะครับเนาะ
เบิ่งเอาไว้
นะครับ เบิ่งไว้ครับ นี่ครับ วิธีการทำ
ของเกาหลี
ครับ เกาหลีเด้อครับ นี่บ่แม่นบ้านเฮา เบิ่งครับ วิธีการหยอดครับ อันนี้ก็หยอดแล้วๆเนาะครับนี่ ในแดงจึ่งขึ่งครับ นี่ครับ อันนี้มืออาชีพครับนี่
ขั้นตอนของเกาหลีเขาเฮ็ดจั่งซี้ แล้วบ้านเฮาก็สิเอาไปดัดแปลงใช้ บางคนก็สิฮอดบ้านเฮาแล้วก็สิเฮ็ดจั่งซี้คือกัน ก็เบิ่งเอาเป็นแนวทาง
เออ
เฮ็ดจั่งซี้แล้วเบี้ยพริกมันสิงามใหญ่เร็วครับ
อีกเดือนยังจะค่อยพอชำนี่ครับท่าน
ต่อไปนี่อีกจักประมาณสัก 2 อาทิตย์มันก็สิเป็นอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์กว่าๆเนี่ยมันสิเป็นเบี้ย เป็นเบี้ยน้อยแล้วเฮาสิได้ อันขั้นตอนต่อไปต้องคอยติดตามเบิ่งอีกครับ
เออครับ บอกพี่บอกน้องนะครับ ต้องติดตามชมนะครับ จากฮู้วิธีนี่ครับนี่ คันบ่ติดตามก็สิบ่ฮู้เด้อครับ ว่าการทำนี่ แต่ละมื้อนี่ แต่ละเว็นนี่ทำอิหยังเนาะครับ
เอาไปเป็นแนวทางบ้านเฮา คันผู้ใดอยากปลูกพริกปลูกหยัง
ครับ
ผมก็ว่ามันใหญ่เร็วดีอยู่
ได้ผลดีเนาะครับเนาะ
ได้ผลดี ได้ผลดี เป็นสูตรบ้านเขา
สูตรบ้านเขานี่ได้ผลอย่างดี นี่ครับ สิหยอดอยู่ประมาณนี้ครับ หยอดแล้วครับ ต้องติดตามครับ ตอนต่อไปนี่สิ วิธีการหลกชำใส่ถาดหลุมอีกเทื่อหนึ่งครับเนาะ วิธีชำก็สิถอน มันเกิดขึ้นมาเนี่ยก็สิถอนมาใส่ถาดหลุม สิวางเรียงกันหลายสายแบบนี้เลยครับนี่ นี่ครับ สิหยอดอยู่ครับ ประมาณนี้ครับนี่
นั่งอยู่เบิดนี่
นี่ครับ นั่งหยอดไปครับ ถาดนี้แล้วๆ ก็สิเอาถาดใหม่เลยครับบาดนี้
อ๋อ ท่านได้ดินกลบเลย ท่านนี้มีเลยเนาะ
จังหวะก็สิหว่าน หว่านในแล้วก็สิเอาดินกลบครับบาดนี้ สิมาหว่านอีกครับ นี่ครับ ในก็สิอบน้ำยาอย่างดีครับ อบยาอย่างดี
조금씩 지금 빼려야 돼. 이래 놓으면 이래 많이 가면 안 돼.
เย้ มือมันลั่นไม่เงี้ยหั่น มือมันลั่น มันขนาดลงหลายโพดหั่น ขอโทษเด้อ <laughs> ไอ้กรู นี่ครับ ก็สิหยอดประมาณนี้ครับ มีเท่านี้ก็สิหยอดให้กันครับ อาจุมาครับ หยอดของเราหลายบ่ครับ ได้บ่ได้เลยครับ เราสิหายหัวครับ มีเท่า
น้อยก็บ่ได้
น้อยก็บ่ได้ครับ หลายก็บ่ได้ แล้วสิหายครับ เราเจ้าจะหายลูกเด็กคนเด้อครับ นี่ไงนี่ หยอดในพริกครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็น ฝากติดตามกันได้เด้อครับเด้อ อยากฮู้ว่าวิธีการเฮ็ดบักพริกของเกาหลีนี่เขาเฮ็ดอิหยังแหน่ เขาเฮ็ดแบบใด กดติดตามกดกระดิ่งไว้เด้อครับเด้อ สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ อีกต่อไปนะครับ มื้ออื่นสิไปเฮ็ดหยัง เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ บ่มีหยังหลายมื้อนี้ครับ ก็ฝากจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ
โอ้ คือเงิน